ครับ ผมปาล์มนะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องยางครับ เห็นคนบ่นบ่นบ่นแบบเด็กใหม่ๆที่มาเล่นบอกพี่ทำไมยางหมดเร็วจัง พี่ไม่ยางไอ้เหี้ยไม่หมดเร็วได้ไง ก็คุณเล่นแบบวิ่งเป็นรองเท้าธรรมดาเลยจริงๆแล้วมันต้องยกเท้าขึ้นสูงๆครับ ต่อให้คุณเล่นอะไรก็ตามครับ ถ้าคุณไปวิ่งแบบปกติเหมือนใช้รองเท้าครับ ยังไงยางก็ไปครับ ซึ่งปกติพวกผมสมัยก่อนเล่นแป๊บเดียวเหรอประมาณเล่นทุกวันนะถ้าเล่นทุกวันก็ประมาณ เดือนหนึ่งอ่ะตีไปเดือนหนึ่งเต็มที่ ยางแม่งหมดเพราะวิ่งเล่นแบบ burn burn กับพื้นไปเรื่อยๆปกติเขาต้องยกเท้าย่ำใช่ไหมครับ เด็กใหม่ๆยังไม่รู้จะวิ่ง burn ไปเรื่อยๆยางมันก็จะสึกเช่นนี้ครับ นี่เบอร์บานเลย ส่วนตัวนี้ครับยังเต็มอยู่ เล่นนานแล้วมันก็ยังเต็มอยู่ ตัวนี้สามเดือนแล้วมั้งครับสามสี่เดือนแล้ว อ่ะเป็นไงดูดิสึกน้อยมากอ่ะ มันก็จะได้ใช้เฉพาะตอนกระโดดเท่านั้นนี่เวลากระโดดมันก็จะเนียนแค่ตรงกระโดด แล้วก็จะไม่ค่อยสึก มันอยู่ที่การเล่นของแต่ละบุคคลครับ แค่นั้นแหละครับ ไม่ยากเลยครับ กลับไปเปลี่ยนพฤติกรรมการเล่นใหม่ ซักซ้อมเยอะๆครับผมแล้วก็ดูคลิปพวกที่ใครใครเอาลงลงสารพัดจะเอาลงอ่ะไปลองดูแล้วลองทำดูครับ ไม่ยากครับผมแล้ววันนี้ปาก็ ไม่มีเรื่องอะไรจะพูดแล้ว รอพูดวันหลังอีกเรื่องอื่นอีกจะนึกออกก่อนมันนึกไม่ออกโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ